สวัสดีค่ะพี่ๆช่อง YouTube นะคะ ฟอร์ด สิริทุกท่านนะคะวันนี้สิจะพามาชมนะคะ รุ่นท็อปนะ Wildtrak ขับเคลื่อน2ล้อนะคะ ราคาค่าตัวนะที่ 1,64,000 บาทนะคะ ได้เครื่องดีเซลเทอร์โบ 2,000 นะคะ แล้วก็เกียร์ออโต้ 6 สปีดนะคะ แรงม้าเขาสูงถึง 170 แรงม้านะคะ เดี๋ยวสิจะพามาชมนะคะคันนี้นะว่ามีแต่งอะไรบ้างนะคะ นี่เลยด้านบนนะคะใส่เป็นตัวสกู๊ปนะตัวนี้เป็นสกู๊ปฟิตนะคะพี่บานใหญ่เท่าฝากระโปรงเลยค่ะทำเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ตัดพื้นดำด้านมาพร้อมกับตัวโลโก้ม้านั่นเองค่ะ เดี๋ยวสิจะพาไปดูก่อนจะไปชุดแต่งอื่นนะสิจะพาไปดูภายในห้องเครื่องกันนะคะ ในห้องเครื่องนะคะของตัว Wildtrak นะคะก็ Ford เขาจะจัดระเบียบห้องเครื่องได้ดีมากๆเลยนะคะโซนเกี่ยวกับการจ่ายไฟอยู่ทางด้านขวา โซนเครื่องทางด้านหน้า และโซนฝั่ง ของเหลวอยู่ทางด้านซ้ายนั่นเองค่ะ ดูแลรักษาง่ายมากนะ15,000 กิโลหรือ 1 ปีอะไรถึงก่อนก็เข้าอันนั้นนะคะ ในส่วนของแบตเตอรี่นะคะ ตัวนี้ของ Ford อ่ะเขาใช้เป็นแบตของ AGM นะคะจ่ายไฟเสถียรนะ พวกรถยุโรปนะคะเขานิยมใช้แบตในส่วนของตัวแบต AGM ตัวนี้กันนะคะ เครื่องก็เป็นเครื่องเทอร์โบนะคะ 2.0 นะคะ 170 แรงม้า แล้ว Ford เนี่ยเขาการันตีมาว่าสามารถลุยน้ำได้ 80 เซนนะคะ ข้อดีเลยค่ะ แล้วก็ยิ่งรุ่น Next Gen เนี่ยเขายกในส่วนของไดชาร์จเนี่ยขึ้นสูงกว่าเดิมด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ลุยน้ำได้สบายๆเลยค่ะ นี่เลยจุดไดชาร์จอยู่ตรงนี้นะคะ Ranger เนี่ยแต่ก่อนเนี่ยจะเป็น 210 นะคะของตัว 210 แอมป์นะคะ แต่ทีนี้ Next Gen เนี่ยเขาเพิ่มในส่วนของตัวแอมป์ขึ้นนะคะเป็น 250 นั่นเองค่ะ นี่เลยนะ แล้วก็ช่วงนี้จะเห็นเป็น โซนว่างๆตัวนี้ เนื่องจากว่าพัดลมนะเป็นพัดลมไฟฟ้า ข้อดีของการที่ตัว Next Gen เนี่ยเขาใช้เป็นพัดลมไฟฟ้าเนี่ยคือหนึ่งเลยนะคะ ก็ไม่ได้ไปดึงกำลังเครื่องนะคะ มาทำงาน เพราะฉะนั้นทำงานได้เต็มที่นะตัวเครื่องนะคะก็ไม่ไปลดสมรรถนะนะคะในของตัวเครื่องนั่นเองค่ะ ฝั่งด้านซ้ายดูแลรักษาง่ายมากเลยพี่นะคะ หลักๆเลยนะคะตัวนี้ นะน้ำยาหล่อเย็นดูให้มันได้ ขีดของเขานะคะ และถ้าเกิดพี่ๆท่านไหนนะสามารถที่จะอัพนะในส่วนของตัวโช้คฝากระโปรงเพิ่มเนี่ยสามารถอัพได้นะบอกสิริได้นะคะ นี่เลยเวลาปิดก็ปิดง่ายๆนะคะ นี่เลย มาดูชุดแต่งที่2นะคะตัวกระจังหน้าตัวนี้นะคะใส่เป็นกระจังหน้า Raptor V6 นะคะตรงสือฟอร์ดสีดำนะคะ สีดำล้วนเลยค่ะพี่เป็นดำด้านมีไฟ mini light ให้ด้วยนะคะ3จุดไฟหน้าได้เป็นไฟ C-clamp ขนาดใหญ่นะคะเป็น LED ด้วยแล้วก็มี daytime มาให้ด้วย ใส่เพิ่มเติมในส่วนของตัวครอบไฟหน้าเข้าไปให้นะคะ มาดูที่ในส่วนของตัวชายกันชนด้านล่างชายกันชนด้านล่างเนี่ยใส่เป็นงานชุดแต่งนะของชุด Wild นั่นเองค่ะเป็นรุ่น limited เลยนะรุ่นพิเศษ ตัวนี้และทำสีเป็นสีดำล้วนทั้งหมดเลยปกตินะชุดแต่งชุด Wild เนี่ยเขาจะมีในส่วนของ สีดำตัดคางสีเงินนั่นเองค่ะ อันนี้ก็คุมโทนเป็นชุด Wild แล้วไม่ถอดชายกันชนเดิมของตัวรถออกนะคะ เป็นงานที่ประกบกับตัวรถเข้าไปเลยนะคะ อนาคตพี่สามารถไปถอดออกได้นะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ต้องการไม่ชอบแล้วก็สามารถถอดออกได้นะคะ ได้ห่วงลากจูงซ้ายขวาสองฝั่งด้วยนะคะ ตัวนี้ มาดูด้านข้างกันนะคะ ด้านข้างก็จะเป็นคิ้วล้อที่ติดมากับตัวชุด Wild นะคะ texture สวยมากเหมือนสไตล์เหมือนรถ Raptor เลยค่ะพี่ นะคะ คันนี้เนี่ยทำการยกความสูงขึ้นไปนะคะ2นิ้วนะคะ จุดที่เปลี่ยนก็คือในส่วนของตัวปีกนกนะคะ ปรับองศานั่นเองค่ะ ข้อดีของการที่ใส่ปีกนกนะคะ ลดปัญหาการกินหน้ายางนะทำให้ล้อได้ balance แล้วก็ขับขี่ได้ดีขึ้น ที่สำคัญเลยนะคะ maintenance รถเนี่ยง่ายด้วยนะคะ แล้วก็ตัวแม็กเนี่ยใส่เป็นแม็กของ a v e m p i นะคะก้าน Y สีดำ offset -24 นะคะแล้วกับตัวยางเนี่ยจะเป็นยางซูแม็กของเป็นยาง AT ซีรีส์เบอร์ยางอยู่ที่ 275/55 นะคะ R20 ตัวนี้เป็นยาง all terrain ค่ะพี่วิ่งได้ดีทุกสภาพถนนเลยค่ะ กระจกนะคะพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวให้ด้วยที่มุมกระจกนะคะ แล้วก็มีไฟ LED ส่องสว่างด้านข้างตัวรถมาให้ด้วยนะคะเบาะรองมือติดตั้งแล้วนะคะมือจับตัวนี้ มือจับนะคะ เป็นเซ็นเซอร์ด้วยเนื่องจากว่าใช้กุญแจ Smart Keyless Entry นะคะ ไม่ต้องเอาควักกุญแจออกมานะ แค่ล้วงมือนะคะ ประตูก็จะปลดล็อกพร้อมกระจกกลางให้อัตโนมัตินั่นเองค่ะ คิ้วกันศาสตร์ติดตั้งแล้วราวหลังคานี่ไปวางถาดสัมภาระเพิ่มได้นะเพราะแล้วก็คุมโทนเป็นสีดำแต่งให้กับลูกค้าเรียบร้อยแล้วค่ะ สติกเกอร์นะคะมีคำว่าperformance นะคะ limited edition นั่นเองค่ะนี่ติดเสริมหล่อขึ้นมานะคะ นิดนึงนะให้ลูกค้าอยากได้แบบ clean ๆนะคะ ส่วนด้านท้ายเนี่ยถอด sport bar เดิมออกนะคะแล้วก็วางในส่วนของตัวงาน Hamer เป็น roll bar เหล็กแทนนะคะ roll bar เหล็กแขนยาวทรง Night Fury นะคะ ปลายท่อคู่นั่นเองค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ ทรงนี้มีไฟในส่วนของตัว Hamer ด้วยนะคะ แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่ 3 ด้วยค่ะ นี่เลยไฟท้ายได้เป็น LED นะคะ แล้วก็ใส่ในส่วนของตัวข้อไฟท้ายเข้าไปให้นะคะ กล้องมองหลังเซ็นเซอร์กะระยะถอยหลังรุ่น Wildtrak มีพร้อมเลยค่ะ พี่ทำงานควบคู่กันนะคะ แล้วก็ฝา ปิดท้ายกระบะก็สามารถล็อกได้นะคะ นี่เลยนะ เดี๋ยวพามาดูนะในส่วนของตัวด้านท้ายกันนะคะ ด้านท้ายก็มือเปิดนะในส่วนของตัวฝาท้ายเนี่ยผ่อนแรงได้ด้วยผู้หญิงใช้งานง่าย ๆเลยนะคะ แล้วก็ช่องจ่ายไฟ 2 ช่องนะคะ 1 ช่องจะเป็น power outlet นะคะ แล้วก็ตัวช่องเสียบไฟบ้านแบบนี้นะคะ ก็ ใช้งานได้ด้วยนะคะ นี่เลยเนาะก็ถ้าพี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจนะ อยากได้ รถรุ่นนี้เนาะสมรรถนะแบบนี้เนาะได้ดิสเบรก4ล้อด้วยนะคันนี้เนาะแล้วก็ในส่วนของตัวโช้คก็ได้โช้ค monotube ด้วยนะคะสนใจทักหาสิริได้เดี๋ยวสิริจะทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ด้านล่างนะคะ คลิกมาสอบถามได้นะคะ รับโปรโมชั่นได้นะคะ ฝากกดติดตามนะคะ กด Subscribe นะคะเป็นกำลังใจสิด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปรถสวยๆต่อไปนะคะสำหรับรีวิวนี้สิขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ